สวัสดีครับ people ทั้งหลายนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู
ว้าว
ชุดพร้อมใช้พร้อมยิงแต่ไม่มีพันท้ายครับ ตัวนี้เปิดราคาไปที่
เฮ้ย
1,200 บาทครับ 1,200 บาทครับ
ทวนๆเลยเหรอ
ราคานี้แม่งโคตรคุ้มผมบอกเลย
โอ้ย
1,200 บาทเท่านั้นครับ มาเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับใน 1,200 บาทนะครับ ซื้อไปทำแค่พันท้ายไม้ใส่ยิงได้เลย แต่ว่าถ้าไม่มีพันท้ายก็ยิงได้นะตอนนี้
เออเออ
ยิงได้เลยก็คือขึ้นสายมาใส่ตู
มาคล้อง
ดลูกดอกแล้วก็ขึ้นยางยิงได้ท่านผู้ชมยิงได้ครับนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าตัวนี้ 1,200 บาทนะครับ คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวผมจะมาสาธยายสู่ฟังนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้จับตัวนี้เป็นรางมะเฟือง ทรงกลมนะครับ
ทรงกลม
อุโมงค์บอลแท็กนะครับ
อุโมงค์บอลแผง
หนา 3 มิล
โอ้
นะครับ ตัวนี้เป็นรางหนา
ย
3 มิลครับ ตัวนี้เป็นรางนะครับมะเฟืองกลมนะครับ ส่วนต่อมา เป็นปีกเหล็กธนากรนะครับ ปีกเหล็กของค่ายเรานะครับ ปีกเหล็กธนากรนะครับ ตัวนี้นะครับหนา 3 มิล ตัวนี้หนา 3 มิล เหล็กหนา 3 มิลนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริง ๆนะครับ ตัวนี้เป็นธนากรนะครับ ปีกนะครับน็อตข้างล่างตามเกลียวให้ด้วย 2 ตัว นะครับ ส่วนต่อมาขาจับท่อเป็น stainless steel ครับ ตัวนี้จะไม่กินท่อครับ ถ้าเป็นเหล็กนะครับ ใช้ไปใช้มาเป็นสนิมนะครับ เวลาเราหมุนท่อตึงสายเนี่ย บางทีหมุนจังหวะเนี่ยมันจะกินท่อ
อ๋อ
มันจะทำให้ท่อบางครับ
อันนี้ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นสนิมครับ ตัวนี้เป็น stainless steel เกรด
ว้าว เย็ดที่
food grade ครับ ไม่ขึ้นสนิม ส่วนต่อมานะครับ เป็นกระบอกสาย PE ตัวนี้เป็นกระบอกท่อพร้อมสาย PE 120 ปอนด์ครับ แถมให้เลยนะครับส่วนต่อมาเป็นไก safe stainless steel ครับ ไก safe stainless steel ตัวนี้นะครับ รับประกัน 3 ปีไม่มีลั่นครับ ถ้าลั่นส่งคืนมาผมโอนเงินให้คืน 2 เท่าครับ ไกตัวนี้เป็นไกที่ผมประกอบเองนะครับ เป็นของโรงงานผมประกอบเองนะครับ มั่นใจในคุณภาพแล้วก็เกรด stainless steel มันสึกหรอยากกว่าที่เป็นเหล็กนะครับ 1ไม่ขึ้นสนิม 2สึกหรอยากมากนะครับ รับประกันเลยท่านผู้ชมซื้อไปไม่ผิดหวังครับ ของธนากรฟิชชิ่งนะครับ เราทำแต่ของที่มีคุณภาพให้ท่านผู้ชมทั้งนั้นนะครับ ให้ไปเต็มหัวใจอ่ะท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนของลูกดอกนะครับ เป็นลูกดอกทองเหลืองครับ ตัวนี้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ของมีคุณภาพครับ ยาง นะครับ ตัวนี้เป็นยางให้1คู่นะครับ 1,200 บาทเท่านั้น 1,200 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าใครอยากได้แว่นไปด้วยนะครับ ผมจะจัดโปรแว่นตาตัดแสงเลนออโต้ให้ครับ ตัวนี้เป็นแว่นตานะครับ มีซองใส่อะไรแบบนี้ด้วย มีผ้าชงผ้าเช็ดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ รับประกันใช้งานจริงได้แน่นอนครับ มองปลาเห็นแน่นอนครับ ตัวนี้
โอ้
เลนหน้าจะเป็นสีฟ้าเลนหลังมองทะลุเลนออกมาจะเป็นสีเหลืองครับ ตัวนี้ราคาเดิมปกติจะอยู่ที่ 90 บาทครับ แต่ท่านผู้ชมนะครับ สั่งซื้อไปกับชุด รางพร้อมยิงตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคาผมลดให้เหลือ 250 บาทเท่านั้นครับ จาก 390 ลดเหลือ 250 บาทเท่านั้นครับ มามีไม่ค่อยมาก เพราะว่ามันผลิตไม่ทันครับ เฉพาะตัวปืนก็ผลิตไม่ทันแล้วทำไมผมถึงไม่ค่อยได้ลงรางพร้อมใช้ มันผลิตไม่ทันเด้อบอกเลยนะครับ รับประกันเลยว่าท่านผู้ชมนะครับ จะรู้ดีอยู่ว่าปืนของผมนี่ลงไปก็หมดลงไปก็หมดนะครับ แต่ว่าที่ผมมาทำแบบนี้เพราะว่าผมรับพนักงานเข้ามาใหม่ครับ จัดส่งทันอย่างแน่นอนครับ
แจ๋ว
1,200 บาทสั่งมา แจ๋ว